สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกมซีรีส์ใหม่กับเกม Minecraft นะครับ เวอร์ชั่น 1.18.1 นะครับผมนะเป็นการอัปเดตถ้ำอะไรมากมายมานะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของการเอาชีวิตรอดใน Minecraft นะครับ นะมาเรามาเริ่ม part แรกกันเลยครับผม ฮะ เรามาเล่นกับเดี๋ยวเราก่อนเราจะเล่น Single Player นะครับ เราจะปรับ option ก่อนนะฮะ นี่อะไรเรียบร้อย Windows Setting นะครับ ปรับให้เรียบร้อยนะฮะ จะได้ไม่ lag นะเวลาเข้าเกมเนาะ มา อันนี้ผมปรับเป็น Full Screen Off นะฮะ จะได้แบบเปลี่ยนหน้าต่างเกมได้ง่ายครับ อันนี้โลกก่อนๆนะครับ ที่ผมได้สร้างไว้ก่อนนะครับ แต่วันนี้เราจะมา create new world เลยนะฮะ นี่ เรามาสร้างโลกใหม่ชื่อว่า Minot World โอ้ยพิมพ์ผิดนะ นี่ ปรับอะไรให้โอเคครับ ไม่มีอะไรนะ โอเค เสร็จแล้วเริ่มเลยครับผม นี่ preparing for world creation นะ นี่ อาจจะใช้เวลาในการ generate นานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน Minecraft เวอร์ชันนี้มัน อัปเดตมายิ่งใหญ่มากเลยนะ โอ้ จากซีรีส์เดิมนะครับ Town of Tides เนี่ยที่ผมเล่นถึง part 3นะครับ ตอนนี้ผมขอพักเบรกมันก่อนครับ แล้วเรามาเล่นอัน My Series Minecraft กันก่อนนะครับ เป็นการแก้ไขนะ เพราะว่าคือด้วยความที่ไฟล์เก่าผมเนี่ยมันหาย ใน part 3นะก็เลยต้องแบบ โอเคพอจะโชคดีที่คลิปไฟคลิปยังอยู่นะครับ แต่ว่าเกมอ่ะในตัวเกมจริงๆผมต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะเอาเวลาช่วงนี้แหละนะ เอาไปเล่นแบบให้มันจน ตามเนื้อเรื่องที่ผมทำไว้ตั้งแต่ล่าสุดนะฮะ <laughs> ก็เลยต้องเริ่มเล่นเกมใหม่หมดเลยนะฮะ โหทำไมโหลดนานจังเลยนี่ ปกติไม่โหลดนานขนาดนี้นะครับ โอเค 50% ละ โอ้โห นานอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับเครื่องผมหรือมันเกี่ยวกับเน็ตผมหรือมันเกี่ยวอะไรสักอย่างนะ ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นด้วยหรือเปล่านะฮะ เนาะ แล้วก็รอไปก่อนนะครับว่าแบบ เมื่อไหร่มันจะโหลดเสร็จนะฮะ เฮ้ย รอนานละนะฮะ 80% โอ้มันสร้างโลกใหม่นานอยู่กันเนาะ นะฮะ โอเค 100% แล้วนะฮะ โอ้โห รออย่างยาวนาน พระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่นะกำลัง joining world นะครับ โอเคครับ back to game โอ้โห lag โคตรๆเลยครับ นับว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เกิดมา lag นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เวอร์ชันใหม่ก็อย่างนี้นะฮะ โอ้โห ภูเขาขนาดนี้ไม่ lag ได้ยังไงนะฮะ โอ้โห เป็นไปได้นะฮะ โอเคครับ อันนี้ผมเกิดมาใน biome อะไรเนี่ย อันนี้ที่ใต้เนาะ biome มันดูยังไงวะ biome Grow Birch Forest เป็น forest เป็น biome ไม้ขาวโบราณนะ ไม้พันธุ์โบราณนะ โอเค ไป นี่นะ คืนแรกนี่ โอ้โห อันดับแรกนะ รู้อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ต้องตัดไม้ก่อน โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ตัดไม้เลยฮะ นี่ โอ้ย ได้ sapling ด้วย ถ้ามัน lag หรือมันไม่ลื่นไหลยังไงก็ขออภัยนะครับ คือแม่ง lag จริงนะ ขนาดผมยังหงุดหงิดเลย ไอ้เหี้ย คือแบบ มึงจะ lag ไปไหนวะ นะ โอเค โอเค เราเลิกบ่นแล้วเรามาตัดไม้กันต่อนะฮะ โอเค ปุ๊บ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  รวดเร็วนะ รวดเร็วทันใจนะ ปุ๊บปุ๊บนี่ ได้โต๊ะ craft มาแล้ว โอเค อันดับแรกนะครับ ผมก็เดี๋ยวทำการ ผมจะไม่ craft พวกนะ เพราะผมเห็นถ้ำเมื่อกี้นะ ผมก็สามารถเดินไปขุดหินหน้าตรงหน้าด้านๆได้เลยนะฮะ แต่เดี๋ยวขอไหนๆก็ไหนๆละ craft แม่งให้หมดเลย นี่ สิ่งเราที่ต้องการก็คือขวาน ขวานล้วนๆเลยนะฮะ นี่ ไป ตัดไม้ยาวๆนะฮะ ตัดไม้ ตัดทำยังไงก็ได้แม่งขอให้มึงมีไม้ก็พอแล้วนะฮะ ตอนนี้ ผมต้องการไม้ให้เยอะที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ นี่ ตัดแบบ ไม่เหนื่อยล้านะฮะ นี่เห็นไหมครับ เห็นถ้ำตรงนั้นไหมฮะ ท่านผู้ชมครับ โว้วมีถ่านด้วย โอ้โชคดีนะที่มี โอ้เจอถ่าน โอเค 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 กูรอดตายละ จริงๆผมจะเล่นโหมดนี้ให้เซียนๆก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเล่นโหมด hardcore นะ โหมด hardcore นี่แม่งถ้าผมตายนี่คือผมเศร้าเลยนะ ซึมเป็นส้วมเลย มา เรามาตัดไม้ต่อไปเรื่อยๆนะ ก็โอเคครับ ตัดไปเรื่อยๆนะฮะ อย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับเนาะ ตัดไป เดี๋ยวถ้าตัดเสร็จแล้วก็จะ craft ที่คงที่ขุด อุ้ย อุ้ยถ้ำใหญ่กว่า เอ้ย เจ๋งเลยฮะ แต่เราจะไม่อยู่ในถ้ำใหญ่ๆนั้นนะ มันคือผมจะอยู่ในถ้ำเล็กดีกว่า นี่นะ นี่ถ้ำนี้ นั่นนะ เอ้ย แต่มันก็ใกล้กว่าเนาะ โห เดี๋ยว น้ำนั้นมันไม่ได้ตื้นๆนะฮะ มันลึกลงไปเลยนะฮะ โอ้โห เฮ้ย เอาเลยปะ เอาเลยปะ โดดเลยปะ ของอย่างเงี้ย โดดเลยเปล่า น่าลองเว้ย เกิดไม่รู้ต้องลองนะ ต้นไม้มันเกิดอะไรของมันวะเนี่ย โอเคฮะเดี๋ยวขออยู่ที่สูงๆก่อนผมกลัวตกแล้วมันแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะมันไม่ถึงน้ำนะมันโดนลงพื้นก่อนที่ผมตายเลยนะฮะซวยเลยนะฮะ โอเคนะแต่ต้นนี้ได้อยู่ต้นนี้ได้อยู่ นะฮะนี่ต้นนี้ดีกว่า เอานะฮะ 3 2 1โอ้โห โอ้ยกระแทกแรงมากนะฮะ โอ้โหลึกมากเลยอะ โอ้โห เฮ้ยลึกจริง แล้วบล็อกอะไรมาลอยตรงนี้เนี่ย โอ้โห เฮ้ย ถ้ำนี้ก็เหมาะกับคนป่าอย่างเราเลยนะฮะ เดี๋ยว ผมจะ โห อุ้ยโอเคฮะ โอเครอดแล้วนะฮะ ไป อันนี้อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเราซื้อโอ้ยตีเลยฮะ ตีไปเลยฮะนี่ไม่ต้องกลัวนะ นี่ซอมบี้มันยังน่ากลัวน้อยกว่า creeper นะถ้า creeper มาผมกรี๊ดลั่นบ้านเลยนะ เฮ้ยตายยากจังวะ เฮียตี โอ้ผมอันนี้ผมคลิกซ้ายรัวๆเลยนะโอเค เฮ้ยกว่าแม่งจะแตก โอเคฮะ เรามาครับที่ขุดเลยเนาะ ปึ๊บนี่ ไม่มีตัวอะไรใช่ไหมโอเค รีบๆขุดเลยนะฮะ เฮ้ยชิบหายละมีตัวอะไรมาวะเสียงอะไรวะ ซอมบี้เหรอ มันบอกด้านขวานะเดี๋ยว ไหนวะอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยโอ้โหมันดักตีอย่างนี้เลยนะ นี่เอาที่ขุดทุบแม่งเลยนี่จะได้ใช้พังสักทีที่ขุดไม้ ผมจะไม่ใช้ที่ขุดไม้นะฮะผม ไม่อยากใช้มากเท่าไหร่นะนี่ตีมันพังๆไปเลยนะฮะไม่ต้องเสียดายนะนี่ ผมถ้ายังไงผมจะต้องใช้ที่ขุดหินมันจะไวกว่าเนาะ มา ช่วงแรกจะรันทดนิดนึงนะแดกแม่งเนื้อซอมบี้เลยนะนี่โอ้ยเหี้ยปวดท้องเลยท้องเสียเลยนะ ท้องเสียแม่งทั้งในเกมทั้งในชีวิตจริงแล้วท้องขี้แตกนะฮะเอาง่ายๆ อย่างน้อยก็พอประทังได้อะถ้าเรากินเนื้อซอมบี้เนี่ยเราพยายามอย่าวิ่งนะแม่งหลอดอาหารแม่งลดเองนะแม่งลดไวเหี้ยเลยนะฮะ โอเคครับ คาบเตาเผาก่อนเนาะ เผื่อแบบเวลามาปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ้ย ไหนๆก็ไหนๆละ นี่ สิ่งที่ผมทำจบต่อไปนี้ก็คือผมจะคราฟ charcoal ใช่ charcoal นะฮะ โอเคเดี๋ยวรอมันปิ้งก่อนนะโอเคระหว่างรอนะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการขุดหินนะครับ ช่วงแรกๆก็จะน่าเบื่อหน่อยนะครับเพราะแม่งไม่มีเหี้ยอะไรให้ทำเลยดูดิเนี่ยแม่งให้กูขุดหินอย่างเดียวเลยเนี่ย นะ ก็ถือว่าช่วงแรกนี่ก็ทรหดนิดนึงนะฮะ <laughs> เฮ้ยเจอถ่านโอ้สวย โอเค เฮ้ยเหล็ก โอ้โห โอ้โหบุญผมหมดแล้วนะฮะ <laughs> ใส่บุญหมดไปกับการเจอซอมบี้นะไอ้เหี้ยแม่งซอมบี้แม่งโอ้โหแม่งกัดผมเกือบตายนะฮะ เนาะโอ้แต่เจอเหล็กอย่างนี้สวยเลยนะฮะโอ้โห โอ้คุ้มฮะคุ้มมากเลยนะฮะจังหวะนี้ โอ้ ข้อดีของการอยู่บ้านในถ้ำนะมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะ ไม่ต้องขุดดินไม่ต้องทำเหี้ยอะไรนะผมก็แบบสามารถอยู่ในนี้ได้เลย สบายๆเนาะ นี่ขุดถ่านนะขุดแห้งให้หมดเลยนะฮะไม่ต้องเสียดายนะฮะเพราะแม่งช่วงแรกแม่งจำเป็นสัตว์ โอเค เหี้ยมืดว่ะเดี๋ยวผมค่อยมาขุดเดี๋ยวค่อยมาขุดเหล็กแล้วนะผมไม่ลืมหรอกนะกูจะพูดรีบพูดไปไหนวะ <laughs> เนาะก็มันก็เพิ่งแคสใหม่ๆนะมันก็จะประมาณนี้นะมันจะรกๆหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นเรื่องปกติชาวบ้านชาวช่องเขาก็น่าจะเป็นกันนะหรือผมแม่งเป็นคนเดียวก็ไม่รู้ <laughs> มา โอเคเริ่มสว่างแล้วคือที่ผมปักเนี่ยก็ข้อดีอย่างหนึ่งจะได้ monster แม่งจะได้ไม่เกิดด้วยนะไอ้พวกเหี้ยนี้แม่ง น่ารำคาญมากนะ อันนี้ copper นะทองแดงโอ้เอาไว้ตกแต่งบ้านได้เลยหรือไปทำเป็น คือถ้าผมสร้างบ้านไม้เนี่ยผมก็จะสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอเช็คเครื่องไปหนึ่งนะ โอเค ไปเราขุดเหล็กต่อเลยเนาะ ได้เหล็กมา3ก้อนอุ้ยโหเชี่ยดีว่ะ โอเคเลยนะโอเคเลย ปึ๊บ โอ้จะถ่ายอีกแล้วนะพูดของดี เฮ้ยอุ้ยโอ้โหอะไรงั้นหัวคมๆโอ้โห งั้นหัวคมๆนี่งั้นหัวคมๆกูเหรอฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิกูมี มาดิเอ้ยมาดิมาดิใครตายก่อนกันอ่ะมาดิ มาดิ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 ใครจะตายก่อนกันอ่ะโอ้โหเหี้ยเอ้ยสัตว์ ฆ่ากู ผี ยอมไม่ได้ฮะยอมไม่ได้เราต้องไปเอาคืนมันนะ ไม่ได้นะไม่ได้นะอย่าให้มันมาหยามเราไอ้โครงกระดูกเอ้ยกูมาแก้แค้นมึงแล้ว โอ้โห นี่เห็นไหมครับผมถึงบอกแล้วไงครับว่าแบบผมแม่งไปเล่น hardcore ไม่ได้หรอกครับแม่งตายแต่คืนแรกนะฮะ <laughs> ไอ้เหี้ย เอ้าเมื่อกี้ยังกระโดดได้อยู่เลยไอ้เหี้ย skill การ parkour ผมแย่นิดนึงนะ โอ้โหไอ้แล้วเมื่อกี้ตอนที่ผมกระโดดรู้ละ <laughs> skill การกระโดดผมโคตรกากเลยเนาะ อ้าวโอ้โหถึงกระดาษมาออกมาท้าทายอย่างนี้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยดูดิผมจะตายอีกรอบนึงไหมฮะเดี๋ยวดูกันนะเดี๋ยวนี่วิ่งเนียนวิ่งเนียนโอ้โห นี่วิ่งเนียนวิ่งเนียน มาดิมาดิมาดิไอ้จริงมาดิขอปักทอดก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูเฮียโอเคมืดละ ไม่น่ามีอะไร มาไอ้สัตว์มา นี่ยิงไม่โดนอะดิยิงไม่โดนอะดิเอ้ย นี่กูมีถ่านกูเอาถ่านตีมึงอะ อุ้ยเอ้ยเอาดีเอาดีสู้ชีวิตอะ กูสู้ชีวิตชีวิตสู้กลับกูกูก็สู้แม่งกลับอีกรอบนึงดิไอ้เหี้ย นะ ไอสัตว์จำไว้ ถ้าคลิปนี้คำหยาบเยอะหน่อยก็ขออภัยนะผม <laughs> เนาะผมไม่อยากให้มันแบบมันคลิปแม่งน่าเบื่อนะ สมัยก่อนเนี่ยเวลาผมแม่งอัดคลิปแบบผมแม่งจะแบบว่า โอ้โหคือพูดแบบเนิบนาบมากใช่ไหมไอ้เหี้ยแต่รอบเนี้ยแม่งแบบมันต้องจัดนั่นนึงนะ ทำไมถ่านเยอะจังวะไอ้เหี้ยเดี๋ยว เยอะไปไหนวะ อ่ะนี่ไงเสร็จละ เหมือน YouTube สมัยก่อนนะคือแบบว่าโอ้โหสมัยนั้นมันแบบ รุ่งเรืองมากเลยเนาะแบบว่าคลิปแม่งสนุกชิบหายเลยนะแต่พอมาเดี๋ยวนี้นี่มันแบบ มันก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะผมก็โทษไม่ได้เนาะ โอเคมาเราเลิกบ่นนะเดี๋ยวเราแม่งเดี๋ยวแม่งโดน <laughs> เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนว่านะโอเค นี่ปักต้นไม้ไปก่อนนี่ รู้จักธรรมชาติไหมขลำนี่ โอ้โหแม่งจะมืดละ ไอ้เหี้ยแล้วหลอดอาหารกูโอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปหาอาหารเลย สัตว์ นี่คือข้อเสียหนึ่งนะที่แม่งผมเกิดในไบโอมนี้นะ หรือผมแม่งไม่ขยันพอวะ <laughs> ผมแม่งไม่ขยันแม่งไปเอ้ยเหี้ยช่างแม่งแล้วกันไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องเอารอดในคืนนี้ โอเคได้เหล็กมาแล้ว3ก้อนอย่างงงๆนะ โอเค อ่ะนี่ไงแร่เจอละ ดีขุดทองแดงเลยนะฮะ ขุดแม่งให้หมดเลยเหี้ยไม่ให้เหลือ นี่ โอเคเจอถ่านด้วยโอเคโอเคโอเค อย่างนี้ครับทอได้สบายๆเลยเนาะ มาขุดแม่งให้หมดเลยเนาะ ปึ๊บ อุ้ยถ่านเยอะมากครับผมบอกแล้วผมเป็นคนเอาถ่านนี่เอาแม่งให้หมดเลยนะ ผมแบบโหใช้หลักคำสอนเหมือนของพี่แท็กนะฮะ พี่แท็กเขาบอกว่าแบบเป็นคนเอาถ่านนะผมก็เอาถ่านตามพี่แกเลยนะนี่โอ้โห นะครับบอกแล้วผมนับถือแกมากนะ <laughs> อ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกฮะคือมันแบบว่ามันเป็นเชื้อเพลิงที่จำเป็นมากในช่วงแรกๆนะ ไม่ดิอาจจะจำเป็นถึงช่วงหลังๆอะไรก็ได้นะอาจจะแบบ ปักธงปักทอดอะไรละแวกบ้านนะถ้ามีบ้านนะแต่ว่าตอนนี้ เอาตัวเองไม่ให้รอดก่อนนะเฮีย ผมกะว่าไว้ค่อยผมมีชุดเกราะเหล็กให้เต็มตัวเมื่อไหร่หรือมีโล่อะไรพวกเนี้ยผมก็จะไปหาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์อะไรเงี้ยแล้วก็จะสร้างบ้านในแถวนั้นนะซึ่งตอนนี้แม่งมีแต่ภูเขามันจะมีที่ไหนวะหมู่บ้านเนี่ย ไม่น่ามีนะ หรืออาจจะมีแต่อาจจะต้องสำรวจสักนิดสักน้อยนะฮะเพื่อจะได้แบบ นะทั่วถึงทั่วภูมิภาคนะแม่งพูดเหมือนนักวิชาเลยสัตว์ ทองแดงมึงเยอะเกินแล้วไอ้เหี้ยพอได้แล้ว <laughs> ไอ้ผมก็โลภเนาะแม่งก็ขุดเยอะเลยโอเคฮะ ฮะ นี่เขาบอกห้ามกลางร่มนี่ที่ร่มกูปลูกต้นไม้นี่ที่ร่มแม่งไอ้สัตว์กูเฟี้ยวอ่ะไอ้เหี้ยนี่มีดินพอดีเลยมีผักแม่งเลยเอ้ยแต่ถ้ำก็สูงพอก็โอเคโอเคโอเค ชิบหายแต่กูไม่มีไอ้เหี้ยแม่ง คือช่วงแรกๆอะผมไม่อยากคือผมขี้เกียจแบบพูดตรงๆเลยผมแม่งขี้เกียจที่เหี้ยเลยในการที่จะไปลงเหมืองนะ ไม่รู้คนอื่นเป็นกันหรือเปล่านะแต่ผมแม่งขี้เกียจสัตว์อะ ทำก็ทำนะฮะ <laughs> จะได้มีแร่อย่างที่ผมบอกเนาะ โอเคมี1 2 3แล้วก็ขวานหินด้วยใช่ขวานหินกูลืมได้ไงเนี่ย ดาบก็มีแล้ว เราถ่านเก็บไว้เนาะ โอเค พวกกล่องนี่ถ้ามันยังไม่เต็มของมันยังไม่เต็มจริงๆผมจะยังไม่สร้างนะผมแม่ง มันขี้เกียจทุบอะเข้าใจไหมมันแบบมันต้องทุบแล้วของมันจะกระจายเต็มพื้นเลยนะ ผมแม่งก็ต้องมาไล่เก็บอีกผมก็กลัวของมันผมงกของอะพูดง่ายๆ เดี๋ยวของแม่งสปอนหายแล้วก็เสียดายนะเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนผมเห็นแร่อ๋ออย่าทองแดงตาถั่วจังวะกู นะฮะ เฮ้ยน้ำเหรอ ลาวามั้งไอ้เหี้ย <laughs> ลาวามั้งไอ้เหี้ยแม่งน้ำสีฟ้าเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย นะ เฮ้ยมันก็ถ้ำนี้มันก็ไม่ได้กว้างมากนะแต่มันก็เอ้ยแต่มันถ้าอยู่มันก็อยู่ได้เลยเนาะ เนี่ยไอ้น้ำตรงนั้นเราสามารถเปลี่ยนเป็นฟาร์มข้าวเอ้ยไม่เอาดีกว่าฟาร์มข้าวนี้ผมรู้สึกว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยผมน่าจะต้องเปลี่ยน ให้มันแบบว่า ปลูกแบบชาวบ้านชาวช่องเขาอะไรปลูกด้านนอกดีไรเหี้ยอย่าไปปลูกในถ้ำเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งคนหาเลยปลูกข้าวในถ้ำวะเอ้ยไม่ดีมันย้อนตัวเองเลยผมเคยทำอยู่สมัยก่อนนะ <laughs> โอเคตอนนี้แม่งก็ยังมืดอยู่โอเคอะเดี๋ยวไปลงถ้ำสักเล็กสักน้อยละกันเนาะ โอเคมี stick อันนึงไอ้เหี้ยมีแค่นี้เหรอไม่ดีต้อง craft เยอะๆหน่อยนี่สัก ปึ๊บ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 นี่26อันเลยนะเยอะๆเลย นี่ ถามว่าทำไมผมไม่คลิกรถเดียวผมคลิกไม่เป็นนะทำยังไงวะ <laughs> กูลืมวิธีทำไปละไอ้เหี้ยวิธีทำง่ายๆโอ้โหกูดูผู้ชมด่าเละแน่ๆเลยมึงควายมันเนี่ยไอ้เหี้ยมึงทำแค่นี้ไม่เป็น ก็ผมไม่รู้ว่าเขาพูดทำไง เหี้ยแม่ง นะเราเลิกงอแงแล้วเราก็ไปหาแร่ดีกว่านะ นี่ทางนี้เลย เนี่ยเอ้ยทางนี้ก็โอเคโอเคขุดแม่งลงไปเลยนะผมขี้เกียจนะ จริงๆแม่งเป็นที่แบบผมไว้ขุดขอบไอ้ทองแดงนั่นแหละนะ ไปขุดแม่งจนกว่าหินจะพังเลยโอเคแม่งพังจริงด้วยผมไม่น่าพูดเลยกู มาขุดไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยแต่ผมจำได้ว่าข้างล่างมันเป็นน้ำหมดเลยไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยแล้วดินมายังไงเนี่ย ผมก็น่าจะคาบพัวเนาะโอ้ โง่อีกแล้ว โชว์โง่อีกแล้ว ไม่ไหวเลย นะ โอ้โห ช่วงแรกนะใครแม่งจะไปไฟกับ monster เนาะใช่ปะ แม่งน่ากลัวสัตว์เลยข้างนอกเนี่ย ขนาดซอมบี้กับ skeleton แม่งยังเอาผมอยู่อ่ะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวกูแก้แค้นแน่ไอ้สัตว์นะฮะ แต่ถ้า creeper นี่ <laughs> ถ้า creeper ผมวิ่งหนีไอ้เหี้ยผมวิ่งแจ้นนะโอ้โหแบบว้าวไม่เอาด้วยไอ้เหี้ย creeper มัน โอเค ทำไมมีระบบนี้กูไม่ใช้วะกูโง่อีกแล้ว นะระบบง่ายๆส้นตีนอย่างนี้ผมแม่งเสือกไม่ใช้นะเวอร์ชั่นใหม่เนาะมันมีนานแล้วนี่หว่าไอการถือของด้านซ้ายเนี่ย คือปกติผมเล่นแต่ในมือถือเนาะ แล้วพอแม่งมาเล่นในคอมเนี่ยแม่งแบบ นะแม่งก็ก็นั่นแหละไอ้เหี้ยกูไม่ถนัดอะพูดตรงๆป่ะ ไอ้สัตว์ ขุดหินแม่งโอ้โห คิดดูดิขนาดขุดหินผมยังบ่นนะคิดดู โอเคนะฮะ ถ้าหลายคนถามแบบว่าเอ้ยเหี้ยเสียงถ้ำหายไปไหนวะพี่คือผมไม่เปิดผมกลัวโอเคปะผมไม่กลัวเว้ยกลัวเสียงถ้ำแม่งแบบวู้ฮ่ออย่างเงี้ยเสียงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> คือเสียงมันแบบฮูฮูฮาฮ่าคือแบบ คือมึงเป็นเหี้ยอะไรวะเสียงไอ้ถ้ำนั่นน่ะไอ้เหี้ยมึงอมคอนแล้วมึงก็ค่อยแบบทำเสียงถ้ำอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย Voice editor แม่งแบบโคตรโคตรเฟี้ยวอ่ะไอ้เหี้ยคิดดูดิ โอ้โห นี่นะมีแร่เหล็กนะถ้ามีแร่แถวนี้นะ เสร็จผมแน่นอนนะไม่ต้องห่วง ผมลืมไปว่าถ้าขุดลงไปลึกๆเนี่ยหินมันจะยิ่งขุดยากแล้วมี deepslate ใช่ปะ ชิบหายแล้วคุณเริ่มคิดเรื่อง deepslate เลยดีกว่าเชี่ยแม่ง คนตาย ไม่เป็นไรผมจะขุดเหล็กแล้วก็จะหาเหล็กไปเรื่อยๆนะ ถ้าผมเจอเหล็กอะไรเงี้ยชุดเกราะเหล็กเงี้ยผมกล้าพร้อมลุยลงเหมืองแน่นอนแต่ตอนนี้ พูดตรงๆเลยผมแม่งป๊อตเกินนะ <laughs> ผมป๊อตสัตว์เลย ไอ้เหี้ยทำไอทีเมื่อกี้แม่งฆ่ากับ monster ตัวแม่งยังไม่บอสป๊อตเหมือนแบบลงถ้ำวะคือลงถ้ำมันกว้างครับลงถ้ำมันกว้างแล้วมัน หลงง่ายเนาะ ลึกก็ลึกกว้างก็กว้างไอ้เหี้ย แล้วแม่งก็มืดด้วยนะไอ้เหี้ยเนี่ยกูต้องมาคอยปักทอสให้มึงเนี่ยไอ้สัตว์ แต่เวอร์ชันใหม่เนี่ยคือแบบว่า monster จะเกิดยากนะครับต่อให้มันแบบมันคือถ้ายังมีแสงสลัวๆนะมอนก็ยังไม่เกินนะครับไม่เหมือนเวอร์ชันเก่านะครับแม่งมืดหน่อยก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้โห นะ เสียงอะไรวะ ผมไม่ได้เจออะไรคนเดียวใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่ขนาดผมเล่นตอน10 โมงแล้วเนี่ยผมยังแบบอุ้ยตกใจ <laughs> ตกคนอะไรตกใจกับ pickaxe วะนะฮะนี่ ขุดไปนะขุดไป โอ้โหนี่กูขุดยาวแค่ไหนวะเนี่ยกิโลเลยมั้งเนี่ย โอ้โห เนี่ยเฮ้ยเจอ gravel ว่ะเฮ้ย gravel สวยเลยผมจะเอาไปทำเป็นฟิง ผมจะไปทำเป็นไฟแช็กนะ กูไม่น่าขุดเยอะเลยเฮียจริงๆแม่งทำแค่เนี้ยอ่ะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเอ้ย เฮ้ยกูลืมไปแม่งทำไม่ได้นี่หว่าเฮียกูโชว์โง่อีกแล้ว โอเคครับโอเคอย่างน้อยก็ยังเจอง่ายอยู่เนาะ ไป ทำไมกาเวลเยอะจังวะ ไม่โอภูเขาเหรอฮะหรือยังไงก็ไม่แน่ใจเนาะ ไอ้เหี้ยแม่งแบบ โอเคอะเอาไว้พักตรงนี้อะไปเอ้ยเหี้ยอย่าวิ่งเยอะ <laughs> หลอดอาหารผมมีเหลือแค่4ขีดนะแม่งโคตรรันทดเลย เดี๋ยวถ้าตอนกลางวันเมื่อไหร่ผมต้องรีบไปหาอาหารเนาะ เดี๋ยวถ้าเช้ามาอะไรกูก็ตัด part มึงมานั้นเลยนะกูขี้เกียจเล่นต่อแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเล่น part ใหม่เนาะ เดี๋ยวนึงนี่ปัก torch นะปัก torch นี่สำเนียงเป๊ะๆนะ torch ไป นี่ขุดไปเรื่อยๆนะขุดไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนนะถึงตัวกูเองจะใจร้อนก็เหอะนะ <laughs> เมื่อไหร่แม่งจะหาแร่เหล็กได้ง่ายๆนะ แต่นี่ผมเจอมา8ก้อน ถ้าชุดก่อนเนี่ยถ้าหมวก5ก้อนรองเท้า4ก้อนก็คือรวมกันเป็น9 9บวก7ได้เท่าไหร่วะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูตกเลขแม่งขนาดบวกเลขยังยากเลย15ป่ะวะ ใช่ผมวะ <laughs> ล้อเล่นนะเดี๋ยวค่อยไปคราฟทีเดียวก็ได้เพราะเดี๋ยวยังไงมันก็ผมลืมคิดเรื่องที่แบบว่าต้องไปทำเป็นเครื่องมือนะแบบว่าพวกเหล็กเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นอาจอุ้ยเชี่ยโอ้โห น้ำแตกนะน้ำแตกโอ้น้ำทะลักโอ้ fuck ปิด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 อุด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  ไอ้เหี้ย โอ้โหคือตรงนี้ขุดไม่ได้แล้วนะฮะแม่งอย่าไปขุดเลย มึงขุดมึงโง่มากเลยนะเหมือนผมเมื่อกี้ผมก็โง่นี่แหละเมื่อกี้ที่ผมขุดอะ โอเคเจอทองแดงนะก็ขุดไปนะทองแดงนี่ ผมไม่ค่อยชอบเอามาตกแต่งด้วยทองแดงนะผมมันไม่ใช่สไตล์ผมนะก็ถ้าใครชอบก็เรื่องของมึงนะ <laughs> หยอกหยอกนะก็ถ้าชอบก็เอาไปทำได้นะผมก็หัวศิลป์ไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะผมก็ไม่ค่อยแบบ เนาะ ต้องเข้าใจนิดนึงนะ ไปขุดไปเรื่อยๆนะ ชึบขุดไปเรื่อยๆนะ เหมือนขุดมาฟาร์มหินอะไรสักอย่างนะ โอเค คงไม่มีอะไรละปะก็คงเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวกู ต้องไปขึ้นบ้านละ ไม่ใช่บ้านดิถ้ำมากกว่า โอ้โหทางแม่งไกลชิบหาย ใครมันขุดไว้เนี่ยเฮียเอ้ยลืมไปกูขุดเองนี่หว่า โอ้โหแม่งจะวิ่งมากก็ไม่ได้นะถ้าหลอดอาหารแม่งเหลือ3ขีดแม่งกูก็วิ่งไม่ได้ ไอ้เหี้ย เอาเชี่ยกูหลง เอากูหลงเอาหลงทางแค่นี้โอ้โหอะไรวะน่าจะทางแยกเมื่อกี้นะผมน่าจะเดินเลย นี่ไงนี่ไงโหเหี้ยทางแค่นี้กูยังเดินเลย เหี้ย Minot เอ้ย เฮ้ย นะฮะเอ้ยทาอ่านเอ้า กูเจอถ่านโอ้กูจะเหนื่อยทำไมเนี่ย เอาพังอีกแล้วโอ้โห แต่ก็อย่างว่านะที่ขุดหินนะฮะก็ประมาณนี้แหละเนาะ ปักท็อตสักหน่อยนะ จริงๆแม่งเวอร์ชันใหม่ต้องปักท็อตเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับผมแม่งเปลืองท็อตมากนะ แต่ว่าผมปักไว้เพราะมันติดจากเวอร์ชันเก่าที่แม่งแบบมืดหน่อยแม่งก็ไม่ได้นะอยู่ๆแม่ง creeper แม่งจะเกิดเมื่อไหร่ก็เกิดเนาะ น่าหีมากเลยมอนเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บขุดถ่านนะฮะ รับรองรวยผมเป็นคนเอาถ่านนะเอาเลย นะ โอ้โห นี่โอ้ยเจอเหล็กโอ้โหโอ้โหสวยเลย โอ้โห โอ้ fuck what the fuck this shit man โอ้ถ่านเยอะว่ะ ชอบชอบชอบโอ้ยเอ้ยไม่ใช่ถ่านดิว่าผิดทุยเหล็ก แต่เหล็กกับถ่านมันก็เยอะนะแถวนี้เนาะ โอ้โหได้กี่ก้อนเนี่ย10 กว่าก้อนเลยมั้งเนี่ย เฮีย โห เฮียกูรวยแล้วเฮียกูปิดคลิปแม่งละเฮีย เดี๋ยวขึ้นไปปิดคลิปเนาะโอเคนะ ไป let's go แม่งเช้าอย่างเนี่ยไอ้เฮียขุดตั้งนานแล้วนะเนี่ย เช้าสักทีไอ้แย่เม็ด โอเคครับโอ้โหวิวสวยมากเลยตรงนี้โอ้โห เกมเหลี่ยมๆอย่างนี้วิวแม่งก็สวยได้เนาะ มันออกแนวสมจริงนะถ้ำเนี่ยโอ้ นะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอพักเบรกไว้แค่นี้ก่อนนะครับเราใน part ต่อไปเนี่ยผมไม่ต้องไปหาอะไรแดกแล้วนะผมหิวมากเลยนะฮะ ไม่ใช่หิวในเกมนะหิวโลกจริงเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย นะฮะ <laughs> โอเคครับเจอกันนะครับผม สวัสดีครับบาย